กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิว skin Legendary ใหม่ล่าสุดของปืน Krig six เอาล่ะ เราก็มาดูกว่าว่าสำหรับ Krig six Legend นี้ในเรื่องของ gameplay การใช้งานของมันเนี่ย จะเป็นยังไงและก็น่าใช้งานมากขนาดไหน เราก็มาดูกันเลย สำหรับของรางวัลหลักของกระดานนี้ผมก็จะเป็น skin หลักของ Krig six Legend ตัวใหม่อ่ะโทนของตัวปืนในซีรีส์นี้ก็จะเป็นทีมวิหารดำครับผมนี้ แล้วก็จะมีแสงออร่าสีทองทองออกมาจากลักษณะของตัวปืน ก็ดูเป็นการผสมผสานที่ดูแปลกตาดีนะอ่ะปืนกับวิหารผสมกัน อ่ะตัดมาที่ทางฝั่งของตัวละครผมกับตัวละครเทมเพสผมอ่าอันนี้ก็จะแยกโครงเรื่องเสริมขึ้นมาเป็นเทมเพสที่เป็นเด็กกำพร้าผมแล้วก็โดนวิหารชุบเลี้ยงมากลายเป็นนักฆ่าในเงามืดเฮ้ย เป็น Sister of Battle หรือว่าเนี่ยสีดำขนาดนี้ก็ถือว่าดูอีกหนึ่งตัวละครที่น่าเก็บน่าสะสมเลย ในส่วนของเสริมอื่นๆนะผม skin epic เนี่ยก็จะมี skin ของปืน พี พี หนึ่งเก้า ไบซันอ่า skin epic นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะลวดลายออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยดำทอง เครื่องร่อนนะผมอ่าตัว jetpack แบบใหม่ ลายมีดนะผมลายใหม่ รถ เอ ที วี ที่เฟี้ยวอยู่อ่าแล้วก็ขวด Molotov cocktail ผมลายวิหาร ของทองอ่าก็จะมีพวก charm แบบใหม่ Calling Card ครับผมประจำซีรีส์ของตัวละครตัวนี้อ่าแล้วก็จบท้ายด้วย emote ท่าใหม่ล่าสุด เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่า อ่าเหมือนเดิมใครมีคูปองครับผม หนึ่ง ซี พี ก็สามารถเอามาเปิดครั้งแรกได้ ครั้งแรกมาเป็นอ่า jetpack ครั้งที่สองอ่าเพิ่มมาเป็น ห้าสิบ อืม เป็นของทองครับผม Calling Card ครั้งที่สาม หนึ่งร้อย ซี พี เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บบอกนี้ โอ้โหนึกว่าปืน Legend ออกอ่าแต่ก็เป็น พี พี หนึ่งเก้า ก็ถือโอเคนะ rate ออกเร็วอยู่ ครั้งที่สี่ครับผม สองร้อยห้าสิบ ซี พี ปั๊บ อืม เป็น เอ ที วี ครั้งที่ห้าครึ่งทาง สี่ร้อย ซี พี ก็เหมือนเดิมแนะนำครับผม ใครอยากสุ่มวัดดวง สี่ถึงหก ครั้ง อ่า เป็น rate ที่กำลังดีนะ ไม่แพงเกินไป ครั้งที่หก อ่า เป็นมีดครับผม ครั้งที่เจ็ดดูทรงแล้ว อืม เป็น emote ครั้งที่แปดน่าจะขวด Molotov ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย อ่า ก็เรียบร้อย ครั้งที่เก้าครับผม สองพันห้าร้อย ซี พี เป็นตัวละคร Tempest แล้วก็จบท้ายคนที่ดวงเกลือผมแบบพี่ริงกดครั้งที่สิบก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ซี พี ด้วยกันนะผม ก็มาเป็น skin Krig six อ่า Legend ตัวใหม่ที่บอกเลยว่า ว้าว เอฟเฟกต์รายละเอียดนี่ดูใกล้ๆนี่คือค่อนข้างที่จะตกแต่งละเอียดได้เยอะมากเลยนะ ถือว่าน่าสนใจเลยสำหรับ skin ตัวนี้ สรุปอ่าสำหรับกระดาน Legend ใหม่ของ Krig six นี้ ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดครบ สิบ ช่องอ่าดวงเกลือผมต้องใช้ ซี พี ที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ ซี พี ด้วยกันนะผมในการเปิดครบทุกช่องนะ ในส่วนของโมเดลอ่าเริ่มมาจากตัวละครกันก่อนเลยผมอ่าสไตล์ตัวละครนี้ก็เป็นอารมณ์แบบเทมเพสในซีรีส์ที่เป็นแม่ชีนะอ่าเป็นแม่ชีที่แบบสาย dark dark หน่อยนี่พร้อมรบแบบเต็มสูตรนะผม ข้อดีก็คือชุดโทนสีดำอ่าใช่แล้ว เวลาเล่นบางด่านเนี่ยถ้าเกิดว่าแอบมุมดีๆนี่ก็คือมิดเลยนะ เพราะว่าหัวมันก็ดำไปด้วยนะอาจจะมีแบบทองๆบ้างนิดหน่อยผมแต่เข้ามุมมืดมันก็มองยากอยู่ดีนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครสาย stealth ที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับตัวนี้ และสำหรับโมเดลของตัวปืนนะผมสไตล์ตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นเอากันผสมผสานระหว่างตัวปืนกับวิหารนะผมรวมกันอ่ามีตรงประตูช่องวิหารเนี่ยก็จะมีแบบแสงสีทองๆด้วยเป็นออร่าผม scope ถือว่าเป็นหนึ่ง scope ที่ดีมาก ถ้าเทียบกับ Krig six อื่นๆนะผมแต่ ก็อาจจะยังไม่ถึงขนาดดีเท่ากับ skin ของคลาส Mythic ครับผมแต่โดยรวมพี่ลิงมองว่าไอ้ skin เนี่ยน่าจะเป็น skin ที่จะบอกว่าไงดีการมองเห็นดีที่สุดแล้วในคลาส Legend ด้วยกันนะอ่า เวลา kill ศัตรูได้ครับผมอ่าเอฟเฟกต์การฆ่าเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้จะมีเหมือนกับเป็นเทลทูสีทองทองนะลงมาบริเวณที่ศัตรูตายแล้วก็จะดึงร่างของศัตรูเนี่ยหายไปในทันทีนะก็เอฟเฟกต์สวยงามอยู่และที่สำคัญคือ ยิ่ง kill ศัตรูมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวปืนที่เป็นเอฟเฟกต์วิหารเนี่ยมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้มีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมตรงแสงของตัวปืนเนี่ยก็จะสว่างมากขึ้นนะ ในส่วนของ gameplay การใช้งานอ่า Krig six เนี่ยณ patch meta ตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในปืนสาย เอ อาร์ top ห้า ที่ดีอยู่อ่าด้วยหลักก็คือ damage สามารถยิงสามนัดตายได้อ่ากระสุนจ่ายค่อนข้างโอเคผมเร็วระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เร็วมากครับผมแต่ก็จะมีข้อเสียมาบ้างเล็กน้อยคือ patch ใหม่ๆนี้เนี่ย แรงดีดมันเยอะนิดนึงนะอ่าแรงส่ายมันเยอะนิดนึงก็อาจจะให้ความรู้สึกว่าเล่นยากนิดนึงสำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยที่ใครอยากหาปืนที่ท้าทายนิดนึงครับผมก็แนะนำว่า Krig six ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ยังเล่นได้อยู่ใน patch นี้ ก่อนจากกันไปอ่ะเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับ skin Legend ใหม่ล่าสุดของ Krig six หรือตัวละครเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Friendly Shock R C is coming. U A V online.
Enemy in sight! Enemy down. Reloading.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon standing by.
Reloading. Cover me.
Hunter killer drone ready for
Enemy contact.
Tango down. One comes around one today. They don't see things the same.
Tango down.
Two one black, two out the door. Then you have magic.
Get down.
One comes around one today.
Reloading. Cover me.
They don't see things the same.
Enemy in sight.
Two one black, two out the door.
Changing mag.
Then you have magic. One comes around one today.
Contact with enemy. Headshot.
They don't see things the same. Two one black, two out the door.
Target in sight.
Then you have magic. One comes around one today.
Enemy contact.
They don't see things the same.
Tango down.
Two one black, two out the door. Then you have magic.
Enemy contact.
One comes around one today. They don't see things the same.
Enemy in sight. Enemy.
Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. Friendly hunter killer drone deployed. Friendly Shock R C is coming. U A V online. Keep on them.
Enemy in sight.
We're winning this one.
Target in sight.
Target down. Tango down.
Target in sight. Enemy down.
Target down. Reloading. Cover me.
Target down.
Friendly Shock R C is ready.
Enemy contact. Changing mag. Target in sight.